Carrier X Inverter Plus กำลังคิดจะซื้อขอคำแนะนำหน่อยครับ เป็นไงบ้าง ดีค่ะ รุ่นนี้ค่อนข้างประหยัดไฟเลยค่ะ เป็นรุ่นประหยัดไฟของทางแบรนด์ Carrier เลยค่ะ แต่ว่าข้อเสียของแบรนด์นี้ก็คือราคาอะไรแอบแอบสูงนิดนึงค่ะ เพื่อในอนาคตเผื่อแอร์มีปัญหาจำเป็นต้องซ่อมต้องเปลี่ยนอะไรค่ะ ราคาอะไรของแบรนด์นี้ส่วนตัวคิดว่าราคาค่อนข้างสูงนิดนึงค่ะ แต่ด้วยเรื่องคุณภาพมาตรฐานของเขาแล้วเนี่ยค่อนข้างดีเลยค่ะ ว่าเขาก็เป็นแบรนด์ชั้นนำด้วยค่ะ คุณภาพดีเลยแล้วรุ่นนี้เนี่ยมีหน้ากากให้เลือกทั้งหมด ห้า สีไปเลย เหมาะกับห้องที่แบบต้องการจะตกแต่งห้องได้เลยค่ะหน้ากากให้เลือกทั้งหมด ห้า สีไปเลย แล้วก็สามารถที่จะสั่งงานผ่านมือถือได้ด้วย แล้วก็เช็คค่าไฟผ่านมือถือได้ด้วยค่ะ แต่ว่าที่บ้านคุณเนี่ยจะต้องมี Wi-Fi เพื่อเชื่อมตัวเครื่องปรับอากาศกับมือถือของคุณนะคะ ถึงจะสามารถสั่งงานผ่านมือถือและเช็คค่าไฟผ่านมือถือได้ค่ะและยังไม่พอค่ะ ทางแบรนด์เนี่ยพิเศษมาให้อีกค่ะในทุกรุ่นเลยค่ะของทางแบรนด์ Carrier ที่ใช้ Wi-Fi สั่งงานผ่านมือถือค่ะ จะมีระบบแจ้งเตือนเมื่อแอร์มีปัญหาค่ะ แจ้งเตือนกลับไปยังศูนย์บริการได้เลยค่ะ เมื่อแอร์คุณมีปัญหาค่ะแล้วทางแบรนด์ Carrier ค่ะ จะติดต่อกลับมาหาคุณอีกทีนึงค่ะ แต่ที่สำคัญก็คือคุณจะต้องใช้สั่งงานผ่านมือถือเท่านั้นนะคะ ถึงจะมีระบบแจ้งเตือนตรงนี้ค่ะ แล้วก็ในรุ่น X Inverter Plus เนี่ยมาพร้อมด้วยระบบฟอกอากาศด้วย X Ionizer ค่ะ ช่วยให้บ้านคุณปลอดจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เชื้อแบคทีเรียและไวรัสได้ค่ะในการปล่อยประจุไอออนลบและไอออนบวกไปทำลายค่ะทำให้อากาศนั้นบริสุทธิ์มากขึ้นค่ะ แล้วก็ในรุ่นนี้เนี่ยนอกจากสั่งงานผ่านมือถือได้แล้ว ยังสามารถสั่งงานผ่านเสียงได้ด้วยค่ะ สั่งงานผ่านเสียงด้วย Smart Home Hub ค่ะ ในสมาร์ทโฟนได้ทันทีค่ะ ที่บ้านคุณมี Wi-Fi แล้วก็เชื่อมแอร์กับมือถือของคุณสั่งงานได้ทุกที่เลยค่ะ สั่งงานเปิดแอร์ก่อนกลับมาถึงบ้านก็ได้เลยค่ะสะดวกสบายมากๆเลย แล้วสามารถที่จะเช็คค่าไฟเป็นรายเดือนรายปีรายชั่วโมงได้เลยค่ะ ว่าเราใช้ค่าไฟไปประมาณเท่าไหร่ค่ะ เครื่องปรับอากาศเครื่องนี้ แล้วอากาศสะอาดด้วยระบบฟอกอากาศด้วย X Ionizer แล้วเนี่ยยังมีแผ่นกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาให้ด้วยค่ะ แล้วก็ลมกระจายเนี่ยได้ทุกทั่วมุมห้องเลยค่ะด้วยบานสวิงสี่ทิศทางค่ะ ไม่ว่าจะปรับขึ้นบนลงล่างซ้ายขวาได้หมดเลยค่ะ ก็เหมาะสำหรับคนขี้หนาวค่ะ เขาจะมีระบบ Gentle Touch ค่ะ ส่งลมเย็นได้แบบนุ่มนวลค่ะ จะช่วยลดปัญหาผิวระคายเคือง แล้วก็ผิวแห้งได้ค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะคร่าวๆโดยรวมแล้วดีค่ะ ค่อนข้างประหยัดไฟ แต่ว่าราคาเนี่ยจะสูงนิดนึงค่ะส่วนเรื่องหลังการขายเนี่ยส่วนตัวคิดว่าแบรนด์นี้ดูแลหลังการขายค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ ทางร้านเคยเจอมานะคะ ดูแลให้ค่อนข้างดีมากๆค่ะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องค่ะ ถ้าคุณใช้สั่งงานผ่านมือถือใช่ไหมคะ อันนี้เคยเจอมาค่ะ จะเป็นของกลุ่ม Carrier ค่ะในบ้านฟ้าค่ะ เมื่อประมาณต้นต้นปีที่แล้วเนี่ย แอปมันชอบรวนค่ะแอปมันแบบเข้าไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะสั่งงานผ่านมือถือไม่ได้ ถ้าสมมุติว่าแอปรวนอะไรพวกนี้ค่ะ อาจจะต้องใช้รีโมทไปก่อนค่ะ เนื่องจากมันจะเข้าไปสั่งงานผ่านมือถือ จะเข้าแอปอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนเรื่องการรับประกันเนี่ย ถ้าคุณซื้อ Carrier ค่ะ รุ่นไหนก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น X-In หรือว่ารุ่นไหนก็ได้ค่ะของทางแบรนด์ Carrier ถ้าซื้อไปแล้วอย่าลืมไปลงทะเบียนรับประกันนะคะทางแบรนด์เนี่ยขยายประกันเพิ่มให้ขึ้นไปอีก หกสิบ วันค่ะ คือ สอง เดือนนั่นเอง ถือว่าเลิศมากเลยค่ะสำหรับคนที่ลงทะเบียนการรับประกันตัวเครื่องนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ถ้าต้องการรายละเอียดข้อมูลส่วนไหนเพิ่มเติมสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้ที่คลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินไมค์ลงรายละเอียดส่วนนั้นเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ